สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่มาดูกันเลยนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้นะคะสาวแป๋มมีอะไรมาโชว์ สวัสดี สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสาวแป๋มมีอะไรมาอวดด้วยแหละ มะพร้าวนะคะ มะพร้าว มะพร้าวนะคะ จักสิแซ่บบ่แซ่บบุค่ะ แต่ว่าเห็นแล้วก็เลยซื้อมา อันบ่ได้มาจากไทยเด้อค่ะ อันนี้มาจากเวียดนาม เพิ่งเห็นนะคะ เพิ่งเห็นนี่ค่ะ มาจากเวียดนามนะคะ แต่ว่าด้วยความที่อยากกินเนาะ เพราะว่าของไทยไม่มีนะคะ ไม่เจอก็เลยนี่ค่ะ ซื้อมาสองลูก ลูกหนึ่งนะคะ แกะเรียบร้อยด้วยความที่อยากกินนะคะ กะเขาจะมีไอ้นี่ ไอ้อะไรอะ ป้ายของเขามาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่เลย นี่หลอดดูดนะคะ นี่คือหลอดดูด แล้วก็นี่คือแบบเขาจะทำให้มันจับง่ายค่ะ ไอเดียเก๋มากเลยค่ะเพื่อนๆ มีไอเดียที่เก๋มากเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็หลอดดูดเขาก็จะเสียบเข้ามาในตรงนี้นะคะ แล้วพอเราเอาไอ้ตัวที่หิ้วออกนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นมุมแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้หลอดนะคะ แหย่เข้าไปจ้า แทงเข้าไปเลยจ้า แทงลงไปลึกๆนะคะ หลอดดูดกับอันใหญ่ใหญ่พี่น้องคะ เบิ่งแน่ สิดูดได้หลายปานใดบุนี่อะ นี่จ้า ก็แซ่บอยู่ด้วยค่ะ ก็ดีกว่าไม่มีกินเนาะค่ะเนาะ กะถ้าถามว่าหวานมากไหม หวานไหม ก็ไม่หวานเท่าที่ควรนะคะ ก็เหมือนประมาณว่าเขาไม่ได้มาสดนะคะเพื่อนๆ เขาคงจะมาได้หลายวันหลายคืนแล้วแหละนะคะ แต่ว่าก็โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะ ดีกว่าไม่มีกิน อันนี้เป็นมะพร้าวมาจากประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ไม่ใช่มาจากประเทศไทยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเขาทำแพ็กเกจนะคะ ดูสิคะนะคะ อันนี้ก็เป็นที่จับนะคะ เขาให้ทำให้จับง่าย ไอ้ที่จับแบบนี้เขาก็จะซีลมาด้วย แล้วก็เขาจะมีปุ่มเนี่ย มันถึงอยู่ค่ะ เนี่ยเขาจะเสียบตรงหัวเขานี่นะคะ มะพร้าวลูกนี้นะคะ <coughs> ตกลูกละ 2 ยูโรกว่านะคะ ถ้าจำไม่ผิด 2 ยูโรกว่านะคะ <coughs> ก็ประมาณ 70 กว่าบาทนะคะ 70 บาทก็กินนะคะ ถ้าเราอยากจะกิน นานๆได้กินทีนะคะ ที่ซื้อไม่ใช่อะไร เพราะว่าอยากจะกินของหวานนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราดูดน้ำเสร็จ ถ้าเราดูดน้ำเขาหมดแล้วนะ ก็จะผ่าเอาดูข้างในนะคะ ว่าเนื้อของเขาจะอร่อยไหม เนื้อของเขาจะมีเนื้อให้เราขูดไหม จะแก่จะอ่อนยังไงนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นเนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะ ก็จะขูดมาใส่ของหวานจ้า นี่แหละสิ่งที่อยากจะกินนะคะ ก็มีแค่นี้เองค่ะเพื่อนๆจ้า โอเคค่ะ เดี๋ยวมาชิมอีกทีหนึ่งว่าแซ่บบอ มาแบบหน้าสดๆเลยค่ะ แต่กะบ่แม่นมะพร้าวสดนะจ๊ะ มาพร้อมกับมะพร้าวไม่สดนะคะ หน้าสดแต่ว่ามะพร้าวไม่สดนะคะ มะพร้าวก็คงจะมาลงหลายวันแล้วแหละ เพราะว่า น้ำมะพร้าวจะไม่หวานเหมือนน้ำมะพร้าวที่บ้านเรา หมดแล้วจ้า ดูดได้จักคำนี่แหละ ถ้าเทออกมาก็จะได้ประมาณครึ่งแก้ว ไม่เต็มแก้วนะคะ ก็จะเลยครึ่งไปสักหน่อยนึงนะคะ คิดว่านะ เหลืออยู่นิดนึง เขาก็ไอเดียดีเนาะ นี่แหละนะคะ ถ้าไม่ได้ไปร้านไทยก็จะไม่เจอมะพร้าวไทยนะคะ ถ้าได้ไปร้านไทยที่กอตติ้งหรือที่อื่นที่เคยไปนะคะ ก็อาจจะเจอนะคะ ก็บางทีก็ซื้อมา บางทีก็ไม่ซื้อมานะคะ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของอาหารเอเชียเราที่เวลาเราไปซื้อของเราเห็นของเอเชียเรา ไม่ว่าจะเป็นของประเทศไทยหรือประเทศอื่นนะคะ บางทีเราก็อยากจะลองเนาะ เราก็ซื้อมาลองดู ถ้าลองแล้วไม่อร่อยคราวหน้าเราก็ไม่ซื้อนะคะเพื่อนๆค่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้นะคะ สาวแป๋มต้องลาเพื่อนๆไปแล้วนะจ๊ะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นี่เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ที่ขูดมะพร้าวนะคะ ก็ขูดดีนะคะ ขูดดี ขูดมะพร้าวอ่อนออกหมดเลยนะคะ แถมยังมีเปลือกดำๆด้วย สุดยอดเลยจ้ะ สุดยอดเลย นี่แหละนะ เดี๋ยวเอาไว้ทำของหวานนะคะ อยากจะทานบัวลอยมะพร้าวอ่อนนะคะ มาลองดูกันว่าไม่รู้ว่า หรือว่าสาคูมะพร้าวอ่อนก็ได้นะคะ โอเคค่ะ เพื่อนๆสำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ